สวัสดีค่ะ Yaijaa Crochet นะคะ วันนี้เรามาถักกระเป๋าสะพายค่ะ โดยการนำแพทเทิร์นดอกไม้นะคะ ถักเป็นรูปทรงดอกไม้สองแผ่นมาประกบกันค่ะ ความใหญ่ของกระเป๋าใบนี้สามารถใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ ได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้งค่ะ แต่เพื่อนๆสามารถปรับเป็นใบเล็กได้นะคะ ยังใส่ของได้อีกหลายอย่างค่ะ เสร็จแล้วติดกระดุมแปะแบบนี้นะคะ กระดุมแม่เหล็กค่ะ แล้วก็ใส่สายกระเป๋าสำเร็จรูปเก๋ๆค่ะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้กระเป๋านะคะ น่ารักน่ารักไว้ใช้อีกหนึ่งใบค่ะ ก่อนรับชมวิธีถักนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ยายจ๋าเลือกใช้เป็นตัวเชือกร่มนะคะ ขนาดเส้นสองมิล เข็มใช้เบอร์ห้าทับศูนย์ค่ะ วิธีถักก็ไม่ยากนะคะ เรามาเริ่มกันที่วงกลมตรงกลางค่ะ เราจะเริ่มต้นที่ห้าโซ่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เลื่อนห่วงค่ะ เราจะเลื่อนห่วงกับหลักแรกตรงนี้นะคะ ให้เป็นวงกลมค่ะ เลื่อนห่วงหรือภาษาอังกฤษก็คือ slip stitch นะคะ เราจะได้วงกลมเป็นรูตรงกลางแบบนี้นะคะ มาขึ้นต้นแถวแรกค่ะ เริ่มต้นในทุกๆแถวถักสองโซ่นะคะ โดยไม่นับเป็นหลักค่ะ ต่อจากนั้นเพื่อนๆถักได้เลยค่ะ ลาย double crochet นะคะ สำหรับแถวแรกเราจะถัก double crochet ลงไปทั้งหมดรวมจำนวน สิบสอง ครั้งค่ะ เมื่อเราถักครบ สิบสอง ครั้งแล้วให้ทำการ slip stitch นะคะ กับหลักที่หนึ่งค่ะ หลักแรกเสร็จแถวแรกเสร็จแล้วเป็นแบบนี้ค่ะ ขึ้นแถวที่สองค่ะ เหมือนเดิม สองโซ่ เสร็จแล้วนะคะ หลักแรกเราจะทำลงไปเลยนะคะ สองครั้งค่ะ สำหรับแถวนี้แถวที่สองเราจะทำลงไปในทุกๆหลักนะคะ หลักละสองครั้งค่ะ เราเลื่อนห่วงจบแถวที่สองได้เลยค่ะกับหลักแรก เสร็จแล้วสองแถวนะคะ ต่อกันที่แถวที่สามค่ะ เริ่มต้นที่สองโซ่ หลักแรกนะคะ เราจะถักลงไปหนึ่งครั้ง หลักที่สองค่ะ เราจะถักสองครั้งนะคะ ในหลักนี้นะคะ เสร็จแล้วเราถักไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง วนไปจนจบแถวได้เลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็สลิปสติชค่ะกับหลักที่หนึ่ง สำหรับตรงกลางนะคะ เป็นส่วนของเกสรเราจะถักสามแถว แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการใบเล็กนะคะ เล็กลงก็ลดจำนวนแถวลงไม่ต้องถึงสามแถวก็ได้นะคะ แถวที่สี่เป็นต้นไปจะเป็นในส่วนของดอกไม้นะคะ เราก็จะเปลี่ยนสี ยายจ๋าก็จะใช้สีอ่อนลงนะคะ สีออกเป็นสีครีมไข่ไก่นะคะ เราทำการเกี่ยวไหมสีที่เราเปลี่ยนมาแทนแล้วถักต่อในแถวที่สี่ได้เลยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นที่สองโซ่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ หลักแรกนะคะ เราทำลงไปได้เลยค่ะอันนี้เพื่อนๆก็ดึงสีที่หนึ่งออกได้เลยนะคะ แล้วก็ตัดเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ มาถักกันค่ะ หลักที่หนึ่งและหลักที่สองนะคะ เราจะถักลงไปหลักละหนึ่งครั้งค่ะถักหนึ่งครั้งค่ะ หลักที่สอง พร้อมกับการเก็บปลายไหมไปเลยในตัวนะคะพอถึงหลักที่สามค่ะ เราจะขยายนะคะ เราจะถักสองครั้งค่ะ ลงไปในหลักที่สาม แพทเทิร์นก็คือหนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สองครั้งนะคะ ทั้งหมดคือสิบสองชุดนะคะ เราถักต่อได้เลยจนจบแถวค่ะ หนึ่ง หนึ่ง แล้วก็สอง วนไปนะคะ จนจบแถว เมื่อครบแล้วเราสลิปสติชค่ะ กับหลักที่หนึ่งเรามาต่อกันค่ะ แถวต่อไปนะคะ แถวที่ห้าค่ะ สองโซ่ เสร็จแล้วนะคะ ต่างนิดนึงค่ะ เราจะเริ่มทำในส่วนของกลีบให้แยกกันค่ะ โดยการทำไปที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังแบบนี้นะคะ หนึ่งหลักตรงนี้ ตัวย่อยจะใส่ให้คือ F D C นะคะ เสร็จแล้วเราก็ถักปกตินะคะ double crochet ลงไปหลักละหนึ่งครั้งสองหลักค่ะ แล้วหลักที่สามเราทำสองครั้งนะคะ หลักที่สามตรงนี้นะคะ ทำลงไปอีกหนึ่งครั้งค่ะ ก็เสร็จหนึ่งชุดนะคะ ต่อชุดที่สองก็คือทำ double crochet ไปที่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ให้ลักษณะเขานูนออกมานะคะ เป็นการแบ่งส่วนของกลีบดอกค่ะ เสร็จแล้วก็ถักปกติได้เลยค่ะ double crochet ต่อกันหลักละหนึ่งครั้งสองหลักค่ะ แล้วหลักถัดไปก็ทำสองครั้งนะคะเสร็จแล้วเราก็ถักวนนะคะ ทั้งหมดก็คือจะได้สิบสองกลีบนะคะ ถักวนแบบนี้ไปได้เลยค่ะ ถักวนไปจนจบแถวค่ะ เมื่อมาถึงตรงนี้เราจะ slip stitch บนหลักนี้นะคะ หลักที่เป็นเส้นนูน ลักษณะงานเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ได้ทั้งหมดสิบสองกลีบนะคะ ขึ้นแถวที่หกค่ะ สองโซ่ แล้วทำที่หลักเดิมนะคะ ทำให้ฟอนต์แบบนี้นะคะ แทงอ้อมไปข้างหลัง แล้วก็ double crochet ให้นูนนะคะ จะเป็นแถวตรงกันหมดเลยนะคะ แล้วเราก็ถักต่อค่ะ หลักละหนึ่งครั้ง ทั้งหมดคือสามหลักนะคะแล้วหลักที่สี่จะทำสองครั้งค่ะ หลักนี้นะคะ เราจะทำสองครั้งค่ะ ก็จบหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็ต่อชุดต่อไปค่ะ เริ่มต้นด้วยฟรอนต์แบบนี้นะคะ ทำซ้ำเลยค่ะ ทั้งหมดคือสิบสองชุดนะคะ ให้ถักแบบเดียวกันเลยทั้งสิบสองชุด ถักวนไปจนจบแถวนะคะ สำหรับแถวที่หกค่ะ มาต่อแถวที่เจ็ดค่ะ สองโซ่ แล้วก็ ฟรอนต์ตรงนี้หนึ่งหลักนะคะ แล้วต่อด้วย double crochet หลักละหนึ่งครั้งไปทั้งหมด จำนวนสี่หลักค่ะ พอถึงหลักที่ห้านะคะ เราทำสองครั้งค่ะ จบแล้วค่ะ หนึ่งชุดแล้วเราก็ถักต่อไปได้เลยค่ะ อีกสิบเอ็ดชุดนะคะ ให้เพื่อนๆถักต่อค่ะ ถักวนไปจนจบแถวได้เลยนะคะ มาต่อกันแถวที่แปดค่ะ สองโซ่เริ่มต้น หนึ่งหลักด้านหน้า แล้วต่อด้วยหลักละหนึ่งครั้งทั้งหมดห้าหลักต่อเนื่องกัน ถึงหลักที่หกนะคะ ตรงนี้เราจะถักสองครั้ง เสร็จแล้วตรงนี้เป็นการขยายนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการใบใหญ่ก็จะขยายจากหลักนี้นะคะ ที่เราจะทำสองครั้งแค่นี้เองค่ะสำหรับแพทเทิร์น แต่ถ้าเพื่อนๆที่ต้องการใบเล็กลงก็ไม่ต้องทำเท่าแถว เหมือนของยายจ๋าก็ได้นะคะ อาจจะลดจำนวนแถวลงค่ะ สำหรับใบนี้นะคะ ยายจ๋าจะทำทั้งหมด แถวที่แปดตรงนี้แล้วเดี๋ยวจะต่ออีกหนึ่งแถวนะคะ คือแถวที่เก้า เพราะต้องการให้ใส่โทรศัพท์มือถือได้ค่ะ ก็เลยจะทำทั้งหมด ไปที่เก้าแถวนะคะ โดยขยายตรงนี้นะคะ หลักในการขยาย ยายจ๋าทำทั้งหมดเก้าแถวค่ะ มาดูนะคะขนาดที่ได้นะคะเก้าแถวแต่ยังไม่เสร็จนะคะเดี๋ยวจะมีแถวปิดกลีบดอกอีกนะคะทั้งหมดนี้คือเก้าแถว เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งแถวนะคะปิดกลีบดอกตรงนี้เป็นจุดที่จะขยายนะคะน่าจะเข้าใจอยู่ มาดูค่ะสำหรับจำนวนเก้าแถววัดตามขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ ได้ความกว้างอยู่ที่ยี่สิบเซนค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาถักอีกหนึ่งแถวในการปิดกลีบดอกนะคะ ดูตามไปช้าๆเลยค่ะเดี๋ยวยายจ๋าทำให้ดูนะคะ ตรงแถวตรงนี้เราจะเริ่มที่หนึ่งโซ่เสร็จแล้วเราจะ slip stitch อ้อมไปแบบนี้นะคะ ตรงนี้เราจะ slip stitch ค่ะ แล้วถักอีกหนึ่งโซ่นะคะ ปิดแถว ปิดแถวที่เป็นเส้นนูนนะคะ แล้วหลักต่อไปตรงนี้นะคะในทุกๆหลักเลยนะคะเราจะทำที่เส้นหน้าแบบนี้นะคะเราจะทำที่เส้นหน้าเส้นเดียวเพราะว่าเราจะเหลือเส้นหลังไว้สำหรับถัก ขอบ กระเป๋านะคะหลักแรก double crochet ค่ะ หลักที่สอง triple crochet นะคะคือการพันสองครั้งนะคะ แล้วแทงเส้นเดียวค่ะเส้นบนแล้วปลดทีละสองเส้นนะคะจำนวนที่ปลดคือสามครั้งค่ะอันนี้เรียกลาย triple crochet นะคะ เสร็จแล้วหลักต่อไปค่ะอีกสี่หลักนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่หลักอันนี้เราจะทำลงไปหลักละสองครั้งนะคะลาย triple crochet นะคะ ทำลงไปหลักละสองครั้งค่ะ เมื่อเราทำครบ สี่หลักแล้วนะคะ หลักที่เจ็ดค่ะ เราก็ triple crochet นะคะ หนึ่งครั้งแค่นั้นนะคะ แล้วก็หลักสุดท้ายค่ะ หลักที่แปดตรงนี้ double crochet ค่ะ หนึ่งครั้ง ก็จบแล้วนะคะ หนึ่งกลีบนะคะ เสร็จแล้วกลีบต่อไปค่ะ หนึ่งโซ่ แล้วก็ไป slip stitch ตรงนี้นะคะ ตรงเส้นนูน อันนี้ทำซ้ำแล้วนะคะ ในหนึ่งชุดค่ะ ลักษณะกลีบเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ต่อกันที่หนึ่งโซ่ค่ะ มาดูกลีบชัดๆก่อนนะคะ การปิดกลีบค่ะ ลักษณะ แล้วจะมีเส้นหลังเหลือแบบนี้นะคะ จะมีเส้นหลังเหลือ เป็นส่วนที่เราจะไว้ถักในส่วนของด้านข้างกระเป๋านะคะ แล้วก็ถักต่อค่ะ แพทเทิร์นเดิมเลยนะคะ ก็คือหลักแรกตรงนี้ทำที่เส้นหน้านะคะ เส้นเดียว ครั้งหลักแรกทำ double crochet หลักที่สอง triple crochet หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็ถักวนไป จนจบแถวได้เลยนะคะ เมื่อถักมาจบแล้วนะคะ จบแถวตรงนี้ หลักสุดท้ายเราจบด้วย double crochet นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนห่วงจบแถวได้เลยค่ะ เราจะเลื่อนห่วงจบแถวกับหลักแรกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะในการปิดกลีบดอกนะคะ ทั้งหมดคือ สิบสอง ชุดค่ะ แล้วเราจะไปทำด้านหลังนะคะ เราจะไปถักในส่วนของด้านข้างกระเป๋านะคะ ให้เพื่อนๆหนึ่งโซ่ค่ะ เพื่อที่จะอ้อมไปข้างหลังอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำลาย single crochet ค่ะ ทำที่โซ่เส้นหลังที่เราเหลือไว้นะคะ ลาย single crochet ธรรมดาเลยค่ะ ถักลงไปในทุกๆหลักได้เลยนะคะ เราจะถักแบบนี้นะคะ เป็นด้านข้างกระเป๋า เราจะถัก single crochet หลักละหนึ่งครั้งวนไปจนจบแถวค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็มา slip stitch กับหลักแรกค่ะ เราเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งแถวนะคะ single crochet เป็นการเริ่มต้นแถวในส่วนของด้านข้างกระเป๋านะคะ เราถักวนไปจนจบแถวได้หนึ่งแถวค่ะ สำหรับความกว้างตรงนี้นะคะ ยายจ๋าจะถักเพิ่มอีกจำนวนสองแถวค่ะ สำหรับในส่วนนี้ที่ยายจ๋าถักแล้วถักเพิ่มอีกจำนวนสองแถวนะคะ รวมกับแถวแรกก็จะเป็นสามแถว เพราะเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งแผ่นนะคะ มาประกบก็สามแถวเหมือนกัน เท่ากับความกว้าง ด้านข้างกระเป๋านะคะ จะกว้างอยู่ที่ทั้งหมดหกแถวค่ะ ซึ่งคิดว่าน่าจะกว้างพอในการใส่ของนะคะ ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ ให้เสร็จ อีกสองแถวนะคะ เมื่อเสร็จสามแถวแล้วเราก็ตัด ไหมได้เลยนะคะ แล้วก็ทำการเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยค่ะ สำหรับ ชิ้นแรกนะคะ เมื่อเพื่อนๆรับชมมาจนถึงตรงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ยายจ๋าฝากขอกำลังใจค่ะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าจะให้ดีค่ะ ยายจ๋ารบกวนกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อให้ คลิปของยายจ๋านะคะ เด้งไปที่คนอื่นนะคะ เพื่อเป็นการแบ่งปันนะคะ เราเก็บปลายไหมข้างในให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ ลักษณะชิ้นงานนะคะ หนึ่งชิ้นเมื่อเสร็จแล้วออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ น่ารักไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะถักแบบนี้นะคะ อีกจำนวนหนึ่งชิ้นค่ะ เพื่อนำมาประกบกันนะคะ ให้เป็นตัวกระเป๋าค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งชิ้น อีกหนึ่งชิ้นค่ะ เมื่อเสร็จแล้วอย่าเพิ่งตัดปลายไหมนะคะ เพื่อนๆชิ้นที่สอง เราจะมาทำการ ถักประกบกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้เก็บไหมไว้ก่อนนะคะ มาดูวิธีการ ถักประกบด้านข้างกันค่ะ ยายจ๋าก็จะใช้ ลาย ทำการสลิปสติชไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ยากค่ะเพื่อนๆ มาดูกันนะคะ ไปด้วยกันช้าๆค่ะ ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เมื่อถักประกบเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ได้กระเป๋าไว้ถือนะคะ น่ารักน่ารักอีกหนึ่งแบบค่ะ เริ่มต้นนะคะเพื่อนๆ เราจะแทงลงไปที่แผ่นแรกตรงนี้นะคะ ถักที่แทงลงไปที่โซ่เส้นล่างนะคะ เส้นเดียว แล้วมาแทงอีกแผ่นหนึ่งค่ะ ที่โซ่เส้นล่างเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วให้เกี่ยวไหมผ่านตลอดสามห่วงในเข็มนะคะ แบบนี้นะ ก็คือการสลิปสติชนั่นเอง เสร็จแล้วกลับไปแทงที่แผ่นล่างค่ะ โซ่เส้นหลังนะคะ ข้างบนค่ะ แบบนี้ ช้าๆค่ะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านตลอดอย่างนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ แทงเส้นเดียว แล้วก็มาแทงแผ่นบน แล้วก็ปลดไหมนะคะ ผ่านตลอดสามห่วงในเข็มค่ะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ ไปด้วยกันช้าๆค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ วนไป แต่ไม่ต้องวนหมดนะคะ อันนี้เราจะถักไป จนถึงเราจะเว้นในส่วน เราถักแบบนี้นะคะ วนไปเรื่อยๆ เราจะเว้นในส่วนของปากกระเป๋าไว้ที่สี่ช่วงกลีบนะคะ ตรงนี้ยายจ๋าจะ เว้นไว้ที่สี่ช่วงกลีบค่ะ เพื่อนๆถักต่อได้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูค่ะนี่นะคะ เมื่อเสร็จแล้วเรา จะได้ด้านข้างกระเป๋าแบบนี้ ในส่วนของปากกระเป๋านะคะ เราเว้นอยู่ที่สี่กลีบนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้ว ตรงกลางค่ะ เพื่อนๆจะติดซิปก็ได้นะคะ แต่ยายจ๋าจะใช้เป็นกระดุมแม่เหล็กแบบนี้ค่ะ เขาจะมีสองส่วนแบบนี้นะคะ ลักษณะง่ายๆเลยค่ะ เป็นเราจะเสียบลงไปนะคะ ในตำแหน่งตรงกลางนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล็อกค่ะ เขาจะมีแผ่นล็อกมาให้ด้วยแบบนี้นะคะ ด้านหลัง แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเปลี่ยนเป็นติดซิปก็ได้นะคะ ความกว้างของสี่กลีบยายจ๋าวัดแล้วจะอยู่ที่ประมาณ แปด นิ้วนะคะ ก็ซื้อซิปยาว แปด นิ้วค่ะ มาติดแทนได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ เมื่อเรา ประกบด้านหลังกระดุมอย่างนี้นะคะ แผ่นรองเขาให้มาเราก็ กดตรงขาลงไปนะคะ พับขาลงไปค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวยายจ๋าแปะลิงก์ในส่วนของ การซื้ออุปกรณ์ต่างๆไว้ให้นะคะ เป็นลิงก์ที่ยายจ๋าซื้อเป็นประจำนะคะ ยายจ๋าส่วนใหญ่จะแปะลิงก์ที่ซื้อสินค้าไว้ให้ในส่วนของแสดงความคิดเห็นนะคะ เป็นความคิดเห็นที่หนึ่งปักหมุดไว้ให้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ อีกชิ้นหนึ่งค่ะ วิธีการนะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆติดไปก่อนนะคะ แล้วก็ หาตำแหน่งค่ะ เพื่อให้ตรงกันนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวกระเป๋า ในส่วนตำแหน่งกระดุมจะเบี้ยวนะคะ เราก็ติดไว้ก่อน แล้วเราก็กดลงดูค่ะ หาตำแหน่งนะคะ เพื่อให้ แทงลงไปได้ตรงกันค่ะ อันนี้ยายจ๋าไปอย่างช้าๆให้ดูนะคะ เผื่อสำหรับมือใหม่หัดถักเพิ่งเข้ามานะคะ จะได้สามารถทำตามได้ เพราะเพราะว่าอาจจะยังไม่เคยติด กระดุมแม่เหล็กลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาแผ่นหลังนะคะ ครอบลงไปแล้วก็ พับขาลงไปเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลักษณะก็พับติดแบบนี้ค่ะ น่ารักไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ เราใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วมาในส่วนของ สายกระเป๋านะคะ วันนี้ยายจ๋าขอใช้เป็นสายกระเป๋าสำเร็จรูปค่ะ เป็นสายกระเป๋าสำเร็จรูป แต่ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะซื้อนะคะ ก็ถักสาย กระเป๋าแทนได้ค่ะ อาจจะใช้เป็นลายตะขาบก็ได้นะคะ ยายจ๋าใช้เป็นตัวสำเร็จรูปนะคะ ลักษณะเขาก็มีตะขอมาให้เกี่ยวอยู่แล้วนะคะ เราก็เกี่ยวไปเลยค่ะ สำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบเชือกร่มค่ะ สามารถเปลี่ยนเป็นเชือกฟอกก็ได้นะคะ หรือจะเป็นไหมพรมก็ได้นะคะ ถ้าใช้ไหมพรมยายจ๋าแนะนำให้ใช้สองเส้นควบนะคะ ถ้าต้องการความใหญ่ขนาดนี้นะคะ แต่ถ้าต้องการใบเล็กๆน่ารักนะคะ ลดจำนวนแถวลง หรือว่าใช้เป็นไหมพรมเส้นเดียวนะคะ ขนาดก็จะเล็กลงค่ะ อันนี้ปรับเปลี่ยนได้นะคะ ตามที่ชอบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ติดสายโซ่นะคะ เป็นสายสำเร็จรูปค่ะ น่ารักนะคะ ค่ะยายจ๋าฝากไว้อีกหนึ่งแบบนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์ได้ค่ะ ไม่ชอบก็คอมเมนต์ได้นะคะยายจ๋าฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับงาน crochet ที่เพื่อนๆรักนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยนะ